ปั๊บนะจ้ะมันก็เลยแบบว่าหลงๆลืมๆจักหน่อย ไอ้ตุ้ยแฮ่งคักกว่าหมู่เพิ่นแกะก่อนมื้องาน แกะคืนก่อนมื้องาน <laughs> หนูเปิดอันนี้ให้เบิ่งกันหนูเบิ่งหนูจิหนูหัวอยู่หม้องหนึ่งนี่ล่ะหัวให้เจ้าของ โอ๊ยอยากหัวเจ้าของ รู้ใช่ไหมลูกว่าแม่ แก้วน้ำแม่อ้ำมีอะไร <laughs> หูจ้า ใช่ละสตอรี่
วันนี้นะครับ เป็นเบอร์ของเคทป่ะครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวเปิดให้ฟังกัน
ฉากตัวนี้ 000
ตูดตูดตูด
ไม่อยากหัว
0100 0000
โอ้ย ติดปะ เอ้ยติดอีหลี
ผู้ใดอยากฟังฟังด้วยจ้ะนี่
ติดอีหลี
หนูรับโทรศัพท์
แม่นเบอร์สถานีตำรวจบอกให้เจ้าไหน
ก็น่าหลับแต่ว่า
บอก
ฮัลโหลค่ะ
เออหลับแล้วป่ะเนี่ยอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือคุณแต่คือจังอันคอเซ็นเตอร์เขาติดตัวเอาเงินแต่เนี่ย เสียงเดียวกันเลยไหม
บอก
เบอร์ใครเหรอคะ
โอ้ก็เบอร์คนหล่อสิครับเบอร์ใคร
เสียงยังไม่กลับมา
อันเป็นเบอร์ของเคทป่ะครับเนี่ย
โอ้แมนอยู่จ้า
เอ้า
หนูอยากหัวตอนนี้ล่ะ
เมียนอีหลีตัว
หนูย้อนเบิ่งบัดใดหนูก็หัว กับตอนใดก็ล่ะ
มึงมานี่
หนูหาให้เบิ่งก่อน
ไป
เอาไอ
ฮัลโหลค่ะตอนนั้นมีบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินบ่30 ล้านดิ
หนูเบิ่งบัดใดหนูก็หัว
อ่ะ ที่ว่าไอ้กะฮักที่
ก็ ยังใจทันเมื่อมีคนเคาะประตูใจ
นี่หนูคำมองอันลองท่อนนี้
สาวมปลายยังอายคำหา วิชาอกหักติดแล้วแกรอบ่ได้
โอ๊ยฮาอีหลี
อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอ็นเข้ามหาลัย
โอ๊ยหนูอยากหัวเจ้าของ
แต่อ่านหนังสือใจ
หนูมักตอนนี้
กลัวได้เกรดเป็นน้ำตา
<laughs> หนูมักตอนนี้แฮะหนูเบิ่งบัดใดหนูก็หัว
บ่ได้ดอกน้ำตาก็ได้หัวใจดอก
ซื้อใจ วิชาอกหัก ซื้อใจ กลัวได้เกรดเป็นน้ำตา
หนูมักตอนนี้แฮง
บ่ได้ดอกน้
หนูเบิ่งบัดใดหนูก็หัว หาเขาเจ้าหัวขวัญหนูแล้ว ฟังหลายรอบเลยจ้ามันนะ ดูกี่รอบก็ยิ้มมันนะ
ำตาก็ได้หัวใจดอกเนาะ
มันบทเศร้าก็เลยได้หัวซ้ำ
จักแล้วเนาะ
หนูเขียนบทไว้แบบเศร้าเลยเดะ
เราให้หัวใจ ก็ต้องได้หัวใจตัวสิได้หยัง ก็นั่นล่ะก็ มาคบกับไอ้ซะ
F EP 3เอาโมจิขึ้นเวทีด้วยลูกเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนจ้าตอนนี้
อุ้ยไปหาเฮ็ดงานซะก่อนเนี่ยมีเงิน ไปหาเฮ็ดงานมีเงินซะก่อนจังมาว่ากัน
อ่ะ เอา ก็เลยบ่เศร้าบ่ซ้ำ
น้ำถาเคเรียน
ตอนนี้ โมจิติดโควิดจ้ะโมจิติดโควิด ต้องถามเบิ่งก่อนว่าโมจิจะหายทัน รอบที่3บ่ หนูก็เพิ่งรู้หนูก็เพิ่งรู้อันมื้อนี้แหละจ้าเพิ่นบอกครูว่าเพิ่นติดโควิดเพิ่นว่าติดตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว ตอนแรกเห็นเพิ่นลง story เพิ่นว่าเพิ่นบ่ติด ติดแต่แม่เพิ่นบัดทีนี้มื้อเช้าเพิ่นละว่าเพิ่นติด แม่เบิ่งมื้อละสี่ห้ารอบว่าซั้น เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้าคันโมจิหายทันก็สิเอาโมจิไปร้องเพลงนำอยู่จ้าไปขึ้นเวทีนำไปด้วยจ้าเอาคู่กับมือปราบว่าซั้นเพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้า ดูกี่ครั้งมีทั้งยิ้มและน้ำตาลูก <laughs> อ้าแต่อยากหัว กลัวได้เกตเป็นน้ำตา หนูมักท่อนนี้แรงไม่หัวมันน่ารักลูกๆตุ้ยเคทรักๆจ้าขอบคุณนะคะ โอ้ยหนูอยากหัว ดูแลตัวเองดีๆนะลูกจ้า ปักหมุดขายตัวลูก <laughs> ยังบ่ทันได้อันทันได้เฮ็ดจ้าทันได้อัน confirm เดี๋ยวรอติดตามนะคะ โมจิก็เก่งลูกจ้ะโมจินี่เก่งทั้งร้องเพลงอยู่จ้ะเพราะว่าโมจิเคยเรียนร้องเพลง แม่รอ EP 3จ้า เดี๋ยวรอติดตามจ้ะคันได้เฮ็ดคันได้มีโอกาสเฮ็ด EP 3เดี๋ยวจะเฮ็ด story ต่อจากอันเก่าเพราะว่าหนูคิด story ไว้แล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าบทเศร้าสิกลายเป็นหัวอีกบ่ บทหัวสิกลายเป็นเศร้าหรือจั่งใด เปิดตัวกระแสกำลังมาแรงรีบทำเลย จั่งหนึ่งหนูก็อยากหนูอยากท่าให้ปิดเทอมก่อนอยู่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้หนูสอบ หนูเลยอยากท่าให้ปิดเทอมก่อน แม่ขอให้โมจิหายไวนะคะ ขอบคุณนะคะ เห็นโมจิเพิ่นว่าเพิ่นติดตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วจ้ะเพิ่งมาบอก แต่แม่มักจะเมียนอ้ายคืนนี้ล่ะบ่ให้ไปหาผู้ใดดอกแม่มักคักว่าซั้น <laughs> อู้อันเพลงอันสาวน้ำพองอะจ้ะร้องเพลงก็สิบ่จบเมื่อยแรงหายใจบ่ทัน ไม่เสียดายเลยที่ได้ไปถึงขอนแก่น <laughs> รอ EP 3จ้าเดี๋ยวรอติดตามจ้า เวลามีคนโทรมาแม่รับเสียงแบบน้องเคทนั่นล่ะว่าซั้น <laughs> แม่มักเพลงเมี้ยนว่าซั้น เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาเพลงใหม่ใหม่มาซ้อมอยู่จ้า มื้อนั้นลุ้นว่าปะรุณยามใดสิได้ขึ้นเวที อ๋อ มื้อนั้นน่ะ ที่จริงแล้ว ปะรุณสิเป็นคนเล่นบทที่พี่โบเล่นจ้า บัดทีนี้หนูย้านปะรุณน่ะขึ้นบ่ถูกจังหวะ แล้วก็เพิ่นสิจำบทบ่ได้ หนูก็เลยว่า หนูก็เลยไปคุยกับอาจารย์ว่าให้พี่โบเล่นแทนได้บ่จ้า เพราะว่าพี่โบอะเพิ่นจะเล่นแบบว่าสมบทบาทนั่นนะ หนูก็เลยไปคุยกับอาจารย์ พี่โบเพิ่นจะได้มีส่วนร่วมกับพวกหนูนำ ก็เลยแบบว่าไปคุยกับอาจารย์ ว่าให้พี่โบเล่นแทนปะรุณได้บ่จ้า หนูย้านปะรุณเพิ่นจำบทบ่ได้ เพราะว่า มื้อนั้นน่ะ ซ้อม story อะอยู่ประมาณรอบหนึ่งหรือสองรอบนี่แหละจ้า หนูก็ย้านปะรุณเพิ่นจำบ่ได้ เพราะว่าซ้อมก่อนงานแป๊บเดียว ก็เลยเปลี่ยนเป็นพี่โบจ้า พี่โบเพิ่นก็เล่นไปเลย แต่ว่าหนูมักพี่โบเพิ่นเล่น พี่โบกับทีมงานเพิ่นเพิ่นเล่นแบบว่า เพิ่นเล่นแบบสมบทบาทอะ หนูว่าเพิ่นเล่นแบบสมบทบาท แล้วก็เพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นกันเอง น้องเคน้องตุ้ยทำกลุ่มปิดเลยลูก เดี๋ยวรอติดตามจ้าซ้อมเพลงไว้หลายๆเด้อจ้า ตอนนี้กำลังหาเพลงมาซ้อมอยู่จ้า รอ TK 3จ้า รอติดตามจ้า รอจ้า TK น่ารักมากๆขอบคุณนะคะ ขายตัว EP 3จ้าซ้อมไว้ก่อน <laughs> สวัสดีจ้าลูกสาวคนสวยสวัสดีนะคะ หนูทำได้ดีมาก สนุกไม่เบื่อจนจบเลย เอาพี่โบอีกนะลูก คันเฮ็ดก็สิมีพี่โบอยู่จ้าคันเฮ็ด เล่นแสดงซีรีส์ต่อจากฉากเก่า ต่อจากอันเก่า เป็นตาม่วนแน่หนูว่า <laughs> หนูคิดบทไปแล้ว พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ดีแล้วลูก เดี๋ยวก็เก่ง ขอบคุณนะคะ น้องเคทต้องออก กำลังกายทุกวัน พี่โบกับทีมงานเล่นสมบทบาทแม่นจ้ะเพิ่นเล่นสมบทบาทบัดทีนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นกันเอง เอาทีมพี่โบอีกนะ ถ้าได้เฮ็ดก็สิมีอยู่จ้าคันได้เฮ็ด หนูมักทีมงานพี่โบเพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นกันเอง เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำดีตั้งแต่พ้อมื้อแรกเลย หนูเว้าก่อนบัดนี้ <laughs> แบบว่าตั้งแต่ไปงานพี่โบมื้อแรกเลยเพิ่นดูแลดีแรง คือจั่งเสื้อผ้าจั่งซี้